วันนี้เราเอาข้าวมาส่งด้วยนะครับ แล้วก็แวะมาตกปลาด้วยนะ หมายแรกที่ผมลงนะครับ จะเป็นหลังแก่งนะ อุ้ยอยู่นะครับ ผมจะได้ตัวแรกครับ ดูไม้นี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเนี่ย เป็นฝูงเลย เนี่ยโดนแล้วนะครับ อุ้ย ตัวนี้กัดโหดครับผม แต่ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ ไปเถอะกลับ ไม่มีตัวแล้ว ย้ายหมาย อยู่นะครับ วันนี้เราเอาข้าวมาส่งด้วยนะครับ แล้วก็แวะมาตกปลาด้วยนะ หมายแรกที่ผมลงนะครับ จะเป็นหลังแก่งนะ ไม่แน่ใจว่าน้ำจะเหลือเยอะหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราลงไปดูด้วยกันเลย โอเคน้ำดีอยู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ วันนี้ผมมาตกปลากระสูบนะครับ หมายแรกที่ผมลงจะเป็นหลังแก่งนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะ บรรยากาศดีมากนะครับ น้ำใสๆน้อยๆแบบนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาตกปลาตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าผมมีนัดส่งของ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมตกปลาที่หมู่บ้านปะยางด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามชมผลงานด้วยไป่ะ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นเพนซิลนะครับ ของนัตต้าที่อยู่เชียงใหม่นะครับ เป็นทรงแบบนี้เลย นี่ ถ่วงตะขอเพื่อให้ตีไกลด้วยนะครับ เพราะว่าไม้นี้ต้องทำระยะหน่อยนะ โอเค อุ้ยอยู่นะครับ ผมจะได้ตัวแรกครับ ไซส์ดีนะครับ ไซส์สวยเลยครับ แต้มแรกของเรามาแล้วนะครับ โอเค กับเป็นเหยื่อของนัตต้านะครับนัตต้าเชียงใหม่นะ ไงเราหาถ่ายรูปแถวนี้นะครับ คือวันนี้กัดดีมากนะครับ แต่ไม่ค่อยโดนครับ เหมือนแดดไม่ออกแล้ว คือเขากัดไม่ค่อยแม่นนะครับ ยังเช้าเกินไปครับผม โอเคโอ้ไซส์ดีนะครับ โอ้ตัวนี้เป็นตัวผู้ด้วยนะครับ นี่เนี่ยฉีดน้ำเชื้อเลยนะครับ ไซส์ดีนะครับไซส์เกินครึ่งโลครับโอเคสนุกยามเช้าเลยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ แต้มแรกแล้วนะครับเป็นตัวผู้นะผมขออนุญาตปล่อยไปนะครับ วันนี้เราไม่มีอะไรมาเก็บนะครับ ขอบคุณครับ หมายสวยๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราตกต่อนะฮะ ไปเถอะกลับ ไม่มีตัวแล้ว ย้ายหมาย อยู่นะครับโอ้ ตัวน้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่า ไปหมู่บ้านปะยางกันเลยดีกว่านะครับ ตัวน้อยหนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยเข้าไปเลยดีกว่า วันนี้กัดดีนะครับแต่อย่างที่บอกเลยกัดไม่ค่อยโดนนะครับ ไปขอบคุณครับ ไปย้ายหมายย้ายหมายครับ เดี๋ยวผมไปตกก่อน อยู่ตรงกลางน้ำครับไปดู เปียกจนได้นะครับวันนี้ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ วิ่ง กัดไม่โดนนะครับ ดูไม้นี้นะครับ นี่ตรงนี้เลยเนี่ยเป็นฝูงเลย เนี่ยโดนแล้วนะครับ เนี่ยครับดูขึ้นนี่ขึ้นกระสูบทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ โตเขายังเล็กอยู่นะครับ อยู่นะครับ สุกจิ๋วสุกจิ๋ว โอ้โห ยังหนีไม่พ้นไซส์นี้นะครับ อุตส่าห์แบบมาดงโตนึกว่าจะเจอบอสบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนนะครับขอบคุณครับไป อุ้ย ตัวนี้กัดโหดครับผม แต่ไซส์ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะ โอ้ ไซส์ดีนะครับกัดโหดมาก นี่กระสูบของเรานะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนตัวนี้กัดโหด เปียกครับวันนี้เปียก ขอบคุณครับตัวนี้กัดโหดมาก ไปขอบคุณครับ ต่อใหม่มาเพิ่มเรื่อยๆเลยนะครับ มาทุกครั้งนี่หมายเปลี่ยนทุกครั้งเลย ไปเราเริ่มเดินเลยดีกว่า เราจะเดินตัดอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับ อยู่นะครับ กระสูบน้อยเยอะจริงครับตรงนี้ โอ้ย เพลินโอ้ยหลุดไปเลยเพลินๆเลยนะครับ เราตีเลาะตามขอบๆนะครับผมว่าเขาจะมีตัว ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตีแถวใต้ตอนี่ มีแต่ฝูงตัวน้อยนะครับจับกันเป็นฝูงเลย อยู่นะครับนี่ไง อุ้ยขาดเลย มุดทีเดียวนี่พึดเลยนะครับ โอ้โห ไปมาสายแป๊บเดียวครับวันนี้เรามีเวลาหน่อย จะไม่มีก็มีจะไม่มีก็มี